เช้านี้ลมแรงนะครับ แรงมา2วันแล้วนะครับเมื่อวานก็แรงวันนี้ก็แรงอีกวันหนึ่งนะครับซึ่งเป็น ช่วงที่ ชาวสวนมะม่วง นะครับห่วงแล้วก็กลัวก็มาถึงนะครับก็คือเรื่องของ ดอกที่กำลังติดผล นะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดู มะม่วงพันธุ์ R2E2 นะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ดอกจะเยอะนะครับมะม่วง R2E2 ต้นนี้อายุประมาณ3ปีนะครับแต่ด้วย ความ สภาพอากาศของอำเภอโคกสำโรงนะครับลำต้นก็อาจจะดูไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ดกมากนะครับจริงๆปีนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ ลมแรงแบบนี้นะครับแน่นอนเลยจริงๆอยากจะพามาดูว่า ช่วงการดูแลมะม่วงช่วงที่กำลังออกดอกแล้วก็ติดผลเนี่ยเราต้องดูแลกันยังไง แต่วันนี้ลมแรงตั้งแต่เมื่อคืนนะครับทำให้เนี่ยครับโทรศัพท์กล้องก็ยัง โยกเลยนะลมแรงมากนะครับ จะพามาดูดอกแต่จริงๆดอกวันนี้ก็คือค่อนข้างจะร่วงไปเยอะเลยนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเป็นไรมากนะครับว่า ลูกมันก็ยังติดอยู่ยังโอเคอยู่นะครับ มะม่วงพันธุ์ R2E2 นะครับ ช่อหนึ่ง ช่อนี้นะครับก็ยังติดอยู่ แต่ละช่อประมาณ5ลูก10ลูกนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะถ้ายังลมยังพัดแบบนี้ก็ต้องคอยลุ้นกันต่อนะครับ เพราะวันนี้อยากจะพามาดูว่าการดูแลมะม่วงนะครับในช่วงออกดอกแล้วก็ติดผลแบบนี้เนี่ยคือการดูแลกันยังไง จริงๆอยากจะดู สิ่งหนึ่งที่มักจะเจอกันบ่อยๆก็คือตัวเพลี้ยไฟ เนี่ยครับลมพัดแรงมากนะครับ แต่ ถ้าเราดูใกล้ๆเนี่ยจะมี ดำๆนิดหน่อยนะครับตัวเพลี้ยไฟนะครับ ถ้าวิธีการถ้าลมไม่แรงแบบนี้นะครับเราลองเอากระดาษสีขาวๆก็ได้แล้วก็ลองมาเคาะดู อันนี้ก็จะมีเพลี้ยนิดหน่อย นะ อันนี้เป็นปัญหาที่ ถามว่าแก้ไขยังไงครับก็คือเพลี้ยไฟนะครับ ก็อาจจะช่วยโดยการ โชยน้ำได้นะครับเพราะพวกเพลี้ยพวกนี้เนี่ยมันจะเนี่ยครับลองโชยแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ น้ำไม่ได้แรงมากก็ ช่วยไล่พวกเพลี้ยได้ นะพวกเพลี้ยที่มันสีดำๆนะครับที่มัน อยู่ตามช่อดอก จริงๆอยากจะค่อยดูแต่วันนี้ลมแรงคงไม่ไหวนะครับเนี่ยมันมีเพลี้ยอยู่นะพอโดนน้ำมันก็จะหลุดออกนะครับ เนี่ยเป็นพวกเพลี้ยนะครับพวกนี้นะครับ อันนี้คือ บางคนก็อาจจะใช้สารเคมี ก็ได้นะครับแต่จริงๆน้ำเนี่ยช่วยได้ เพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่า มีเยอะๆนะครับเราก็อาจจะใช้น้ำนะครับช่วยไล่ให้มันมีความชื้นให้มีความเปียกชื้นแบบนี้ก็ช่วยไล่พวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟได้ นะต้นนี้ก็มีนะครับเพลี้ยไฟเป็นสีดำๆนะครับ เราก็ช่วยโชยได้นะครับ ก็ไม่ได้บางคนก็บอกว่า ช่วงนี้ จะต้อง งดน้ำอะไรเนี่ยก็แล้วแต่แต่ละคนแต่จริงๆ คือต้องให้น้ำเขานะครับถ้าไม่ให้น้ำเนี่ย มะม่วงก็จะยิ่งร่วงนะครับ ต้องให้น้ำอยู่สม่ำเสมอ อันนี้คือปัญหาแรกนะครับก็พูดไปแล้วครับก็คือเรื่องของเพลี้ยไฟ ผมใช้น้ำช่วยโชยได้นะครับ อันนี้ลองโชยน้ำนะครับ ที่เกาะอยู่ตามช่อดอกต่างๆ การ ดูแลมะม่วงในช่วง ออกดอกแล้วก็ติดผลแบบนี้นะครับ อันต่อมาก็คือการ อย่าให้ขาดน้ำนะครับ นะอย่าให้ขาดน้ำอันนี้ที่ S.T.Pachom ผมก็ ใช้น้ำประปาช่วยนะครับแล้วก็คลุมด้วยฟาง รอบๆโคนก็จะโรยด้วยขี้ไก่ นะรักษาความชื้น ด้วยอีกทีหนึ่งนะครับ ออกเยอะมากนะครับ ตั้งแต่ออกดอกมาก็ นี่เลยเยอะมากนะครับ เก็บมาฝากสั้นๆนะครับการดูแลต้นมะม่วงในช่วงออกดอกแล้วก็ติดผลแบบนี้นะครับอย่าให้ขาดน้ำนะครับใช้ปุ๋ยที่เป็นสูตรของ ขยายผลนะครับ13 13 21ก็ได้นะครับขยายผลมันแล้วก็ตัวที่เป็นพวก รบกวนต่างๆนะครับพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟนะครับไม่ต้องใช้สารเคมีไล่นะครับ น้ำนะครับใช้น้ำฉีดโชยๆนะครับแต่อย่าฉีดแรงนะครับเดี๋ยวช่อดอกมันจะหักจะร่วงนะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับวันนี้เก็บมาฝากเรื่องของการดูแลต้นมะม่วง ในยามหน้าแล้งแบบนี้นะครับกำลังติดดอกออกผลนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ